อันนี้พอมันแห้งแล้วนะฮะ เราสามารถใช้อย่างนี้เลยค่ะ เป็นซอสมะเขือราดข้าวกินได้เลยค่ะ So I I use the sauce when it dry, when it done, I pour over the rice and just eat like that. It tastes good too. อันนี้ก็จะต้มนึ่ง แล้วแต่จะเรียกนะคะ ขวด เพื่อเอาใส่ซอสค่ะ จะได้เก็บไว้ได้นานๆเพราะว่าก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหมด <laughs> เมื่อไหร่จะได้กิน ก็จะต้ม พอน้ำเดือดนับจากน้ำเดือดไปก็สิบนาทีค่ะ อันนี้ก็เคี่ยวต่อไป แล้วเวลาเราใส่พอนี่เดือดก็จะใส่ตอนกำลังร้อนๆนะคะ So I steam the bottle just so that I can put the tomato sauce in there because I don't know when I'm going to finish it. So since water boil, I will boil another ten minutes. เดี๋ยวแม่ก็ ต้องให้ได้ประมาณนี้นะคะ So it have to be like this, and then we put in a jar, and then we can keep for the sauce, or you can just eat like this. You can eat as a side dish. ก็เผื่อเอาเป็นเอาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นน้ำจิ้มได้ หรือว่าจะราดข้าวเลยก็ได้ หรือจะเป็นซอส Spaghetti ก็ได้ เอาใส่เนื้อแล้วก็เป็นซอส Spaghetti ก็ได้ แล้วก็เติมครีมลงไปหน่อย ก็ใช้ได้เลยค่ะ โอ้ยจะชอบใส่ขณะที่มันยังร้อนแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีเชื้อโรคที่จะเข้าไปทำลายให้ให้ให้อาหารเราเสียนะคะ อันนี้ก็กำลังต้มอยู่ค่ะ ใส่ไปอย่างนี้เลย